สวัสดีสบายดีเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับแม่น้องไอติมลุยสวน มานี่ เตรียมสองหยามเลยเพื่อนๆ แต่ว่ามังคุดยังออกบ่หลาย บ่ฮู้ว่าสิได้จักลูก ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปหามังคุดเนาะ ตาเราก็ส่องดูมังคุดอยู่ แต่ต้นนี้เรารู้จะได้กี่ลูก เดี๋ยวเราไปลุ้นไปหานำกันเลยเนาะ วันนี้เราก็เตรียมไม้สอย
ให้ไม้สอยเบิ่งๆ เนี่ย ไอ้ไม้ที่เก็บมังคุดมันเป็นยังไง
ไม้สอย เวลาเนี้ก็สอยเข้ามา
อ้าว ไม่ใช่แหย่มดแดงนะ
ไม่ใช่ แหย่
เดี๋ยวดูดี นิ่งๆ ดิ อย่าติงคิงดิ เออ นี่นี่
เป็นไม้สอยเรา
เป็นอย่างนี้ใช่ไหม เอาสาธิตให้ดูหน่อย เวลาสมมติมังคุด เอา นี่ สมมติลูกมันอยู่อย่างเงี้ย เนี่ย เราเอาเข้าไปนะ เนี่ย เอาเข้าไป เอาเข้าไปแหงมมันเนี่ย เอาเข้าไปแหงมมันเนี่ย ฮะ แล้วก็หมุนใช่ไหม เอ๊ะ อย่าหมุนดิ มันจะหักจริงๆ เออ มันยังไม่สุกครับพี่น้อง ไอ้นี่สาธิตให้ดู นี่มังคุดเขา
ไปหากันเลย
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยว โอ้ ยัง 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 ยัง
ก็ข้างบนนี้เหมือนได้ทุกลูกนะเพื่อนๆ มา เราสงสัยเราต้องขึ้นไปดูว่าจะได้ไหมต้นนี้ นี่เราก็ทำการขึ้นแล้ว แต่เราไม่ใช้บันได ก่อนจะได้มังคุดแต่ละลูกก็ โอ้ย ลำบากเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเราขึ้นถึงต้นแล้วเราค่อยหาว่าเราจะได้ลูกไหนนะเพื่อนๆ มา เนี่ย ใช่ไหมเนี่ย เราขึ้นมาเราก็เห็นเลยเนี่ย นี่เพื่อนๆ นี่นะ ตอนนี้เราก็จะใช้ปิดวึบ กำลังสวย ถ้าไม่ขึ้นมาก็ไม่เห็น อีกลูกหนึ่ง โอ้ นี่ลูกนี้ก็เจออีกแล้วเพื่อนๆ เนี่ย นี่ลูกเนี้ย นี่ได้สุกสองลูกแล้ว แล้วเราจะหาไปอีก หามันก็ต้องดูด้วยนะ ไม่ใช่ว่าหามังคุดอย่างเดียวไม่ดูไม่เช็ค เดี๋ยวร่วงลงไปข้างล่างเลยจะรู้สึก โอ้ย
แม่น้องไอติมครับ
ค่ะ
พ่อใหญ่หนวดเห็นแวบๆ อยู่ครับ
ไหน
นั่นครับ เลยมือทันไปหน่อยหนึ่งอะครับ
อ๋อ นี่เหรอ
ครับผม
อ๋อ ตาพ่อใหญ่หนวดดี
เออ ดีอยู่ครับ
ปิดมาแล้ว
ดีแต่ตานะครับ ยายบ่ค่อยดีปานใดครับ
โอ้ย เหนื่อยเด้พี่น้อง เมื่อย เมื่อย เนี่ยเราก็จะมาหาแบบนี้พี่น้องเนี่ย อันนี้ก็ได้นี่เห็นไหม
ไหน ไหน ไหนดูก่อน แน่ โอ้ย สปีดแล้ว
เนี่ย ดู
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
สุดอะ
ขอดูหน่อย นี่ ส่วนใหญ่เขาจะเก็บมังคุดให้เป็นแบบนี้นะครับ นี่เขาชาวสวนมังคุดเรียกว่าขึ้นสายเลือดนะครับ ทำไมถึงเก็บแบบนี้ทำไมไม่เก็บดำเลยครับ ส่วนใหญ่มังคุดจะส่งไปที่ประเทศจีนนะครับ การเก็บแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าเข้าสายเลือดแล้วถือว่าเขาแก่จัดแล้วนะครับกลัวจะส่งไปประเทศจีนได้ก็ใช้เวลาประมาณสัก7วันหรือ8วันถึง10วันนะครับไปถึงนู่นเขาจะขึ้นสีดำ ก็พร้อมที่รับประทานได้เลยแต่ถ้าเราเก็บสีดำล่ะครับถ้าเราเก็บตอนที่เขาแก่จัดหรือว่าดำเลยละชาวสวนมังคุดหรือพ่อแม่พี่น้องที่รับประทานมังคุดเขาจะกินเส้นดำๆใช่ไหมล่ะถ้าเราเก็บช่วงนั้นล่ะกลัวจะเดินทางไปถึงประเทศจีนละจะเกิดอะไรขึ้น ก็บางท่านก็ยังไม่เข้าใจนะครับก็ขอแนะนำไอ้ลูกขนาดนี้ตกไซหรือเปล่านี่
ไม่รู้กันน่าจะไม่ตก
โอ้เกื อบตกไซแล้ว
ดูถ้าใครไม่รู้ดูไม่เป็นนี่ขึ้นจุดแค่หน่อยเดียวเอง
ครับตอนนี้เราก็จะเห็นอยู่หนึ่งลูกนะครับ มาดูกันครับนี่ครับเขาขึ้นสายเลือดแล้วนะครับระหว่างลูกดิบนี่ครับมันมีหลายลูกรวมกันอยู่นี้อย่าเก็บผิดนะครับไม่ใช่ลูกนั้นนะครับไม่ใช่ลูกนั้นนะครับ
ไหนใส่เลือด อ๋อนี่เหรอ
ครับนั่นแหละครับ
มองแล้วมองอีกดูนี่เพื่อนๆอ๋อ
นั่นแหละครับ สำหรับลูกนี้ดูดิเอามาดูหน่อย
ปิด
ขอดูหน่อยครับ สำหรับลูกนี้ ถ้าเป็นผิวแบบนี้นะครับ ชาวสวนเขาเรียกว่าผิวมันนะครับไอ้อย่างนี้ก็พอไปประเทศจีนได้นะครับ
ยายหนวดนี่ลูกนี้อีกใช่ไหม
เดี๋ยว
นี่
ใช่ครับเอาลงมาเลยครับไอ้นั้นดูยากลูกนั้นดูยากมากเลย เดี๋ยวเอาลูกนี้เปลี่ยนกันมา
นี่
เอาลูกนี้ไป ลูกที่แม่น้องไอติมเก็บมาเมื่อกี้เป็นอย่างนี้ครับเห็นไหมครับจุดหน่อยเดียวครับนี่จุดตรงนี้นะครับ จุดตรงนี้ครับ ลูกนี้บอกตรงๆนะครับไอตอนนี้ก็พอไปประเทศจีนได้นะครับแต่ช่วงมันออกเยอะๆก็คงไปไม่ได้แล้วครับ
เพราะว่าลูกยายเขา
ลูกมันเล็กลูกนี้ลูกเล็กเขาอาจจะไปเที่ยวตลาดไทยหรือตลาดสี่มุมเมืองนั่นแหละครับเอาครับ
ลูกเล็ก ไปลูกไปต้นใหม่กันเถอะวันนี้
ไอติมอยู่ข้างล่างนะครับตอนนี้แม่น้องไอติมก็จะทำการวิธีเก็บมังคุดนะครับ
หาอยู่เพื่อน
ไอตอนนี้ไม่ใช่แย่ไข่มดแดงนะพี่น้องเด้อ ครับเห็นอยู่ลูกหนึ่งครับ
เห็นอยู่ลูกหนึ่งเพื่อน
เอาขึ้นมาเลยครับ
นี่มันดำแล้วอ่ะเนี่ย ตอนนี้เรากำลัง นี่
แล้วเราจะให้ดูเดี๋ยวมันบังโทษเอาใส่เลยครับ
ได้นะ
บิดหน่อยเดียวครับนั่นแหละครับเขาจะลงไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
นี่คือว่าสีออกดำแล้วคือว่าม่วงแล้วนะ
ครับ โอเค น้องครับ
ด้วย
ไอที่เห็นอยู่นี่คือมิมนะครับบางคนก็เอิ้นเพิงบางคนก็เอิ้นมิมนะครับ เป็นอะไรเขาถึงมาจับที่นี่ได้บอกตรงๆนะครับใครจะสั่งมังคุดเราไปรับประทานนะครับมีหน่วยหนึ่งแม่น้องไอติม
ไม่เห็นมังคุดอยู่เนี่ย
นั่นเห็นหมดนะเห็นหมดนะ
เห็นแล้ว
สอยดีๆนะครับ ถ้าใครจะสั่งมังคุดเราไปรับประทานนะครับเราไม่ได้ฉีดยานะครับ เร็วๆเขาแตกห้างแล้วครับ ไปตัว มันแตกหั่งแล้วครับพี่น้อง โอ้ย ถอย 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 ถอยก่อนครับ ถอยกันครับ ผมขอถอยกันครับ แม่น้องไอติมได้ไหมครับ
อ๋อ นี่เหรอ
นี่พ่อใหญ่หนวดเห็นแวบๆอยู่ลูกหนึ่งครับ นี่ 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 นี่
พอได้ ไหน ไหน
นั่นน่ะ เห็นไหม
โอ้ย ตามันคนละสายตานะ
นี่ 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 มา มานี่ มานี่ พ่อใหญ่หนวดจะบอก
อ๋อ เห็นแล้ว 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 นี่ เดี๋ยวจะสอยนะ
โอ้ ปุ๊บ ลงมา เอามาดูหน่อย ขอดูหน่อย โอ้ย ท่านผู้ชมตาลาย เพราะว่าเวียงกล้องเยอะแรง แรงมากเลย
ไอ้ตัวนี้คือม่วงแล้ว ม่วงเข้าม่วงมากเลย
เออ สีนี้ โอ้โห ถ้าได้สีแบบนี้ทั้งสวนนะครับ ถ้าได้ผิวแบบนี้เขาเรียกว่าผิวมันนะครับ ผิวมัน หูเขียว หูอยู่ครบ เอ้ย ก็ให้พ่อใหญ่หนวดเบิ่งนี่
โอ้ย นี่เบิ่งในกระสอบนี่
เบิ่ง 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 นี่ อ่ะ อ่ะ ปึ๊บ
FC
ไม่ นี่ ได้อยู่ ทำไมมันสีม่วงเยอะจังล่ะ
มันมองบ่เห็น เพราะว่าหน่วยนี่ไง
ลูกนี้นะครับ ประมาณสัก 10 ลูกโลนะครับ ลูกนี้นะครับ ทางการจีนนี่ชอบมากๆนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะชอบลูกขนาดนี้นะครับ ปีนี้บอกตรงๆนะครับ มังคุดทางภาคตะวันออกนี้นะครับ มีน้อยมากนะครับ ทำไมถึงมีน้อยมาก เพราะสภาพอากาศเขาไม่เป็นใจเลยนะครับ ปีนี้ เพราะอะไร
มาดู
เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย ปีที่แล้วสวนแม่น้องไอติมที่เก็บอยู่ตรงนี้นะครับ เคยได้ประมาณ 30 ตันนะครับ มีทั้งหมด 750 ต้นนะครับ ทั้งหมด 750 ต้น แต่ปีนี้เราไม่มั่นใจเลยว่าจะได้กี่ตัน เพราะมีน้อยมากนะครับ ที่เก็บวันนี้เขากำลังเริ่มทยอยสุกนะครับ แต่ถ้าวันไหนเขาสุกมาเต็มที่แล้ว ปีที่แล้วเราใช้คนงานเก็บมังคุดอยู่ 10 กว่าคนเลยนะครับ เราใช้เวลาเก็บอยู่ 3 เดือนเลยครับ เพราะมังคุดสวนแม่น้องไอติมนี้ทยอยออกดอกและทยอยสุกไปเรื่อยๆนะครับ ไม่สุกพร้อมกันแล้วก็ไม่ได้ออกพร้อมกันนะครับ
ขอนอนพักก่อน เหนื่อยไม่ไหว
โอ้ หุ่น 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 หน่วยหนึ่งเห็นบ่หุ่น
เห็นแล้ว
บ่ ไป ไป ไป
โอ้ย ขึ้นได้เพื่อนๆเอ้ย
ตอนนี้มังคุดนะครับ มังคุด ราคามังคุดที่ทำการซื้อขายกันอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ประมาณกิโลละ 200 บาทนะครับ กิโลละ 200 นะครับ ตอนนี้มังคุดที่เขาทำการซื้อขายกันอยู่จุดที่รับซื้อนะครับ กิโลละ 200 บาท ขนาดอยู่สวนกิโลละ 200 นะครับ
ต้นนี้ได้
ถ้าไปถึงเมืองจีนแล้วครับ จะกิโลเท่าไหร่ครับ
นี่ลูก
คงจะแพงน่าดูเหมือนกันนะครับ โอ้ ลูกนั้นสวยมากเลยครับ
สวย
ต้นนี้ โอ้ ต้นนี้มันก็ดกอยู่เนาะ แต่ปีนี้มังคุดผิวไม่สวยนะครับ ไม่ว่าแต่สวนไหนก็เขาก็บ่นกันอยู่เหมือนกันว่ามังคุดไม่ดก แล้วก็ยังผิวไม่สวยอีกต่างหาก เราก็อยากให้มังคุดราคาแข็งตัวอยู่ขนาดนี้เนาะครับเนาะ ช่วงเขาออกมาเยอะๆ ชาวสวนมังคุดก็จะได้ลืมตาอ้าปากกับเขาได้บ้าง แต่บอกตรงๆว่าทุเรียนปีนี้ราคามาแรงนะครับ ทุเรียนปีนี้ราคามาแรงนะครับ เอาเฉพาะดูแต่เพาะพันกระดุมก็ 240 ไปแล้วนะครับ
จะลงเลยนะ
280 เปิดหัวใหม่ๆ ตอนนี้เหลืออยู่ 240 บาท
โอ้ย บ่มีบันไดเลยพี่น้องเอ้ย ขอบันไดหน่อย ปิ้ว นี้แม่น้องไอติมก็ลงมาเดินนะพี่น้อง ลงมาจากต้นไม้แล้ว ขอเดินดูหน่อย เหนื่อยเพื่อนเพื่อนเอ้ย ต้องหาเอาน้ำเอาอะไรมากินด้วยนะ เวลานั้นเนี่ย ดูอีกต้นนี้ดิ สวนนี้ก็จะติดกับสวนทุเรียนนะคะ เอ้า เห็นแวบๆ พ่อใหญ่หนวดวันนี้เขาให้น้ำ เขาไม่ได้หามังคุดหรอกเพื่อนๆ ดูทุเรียนต้นนี้ก็ เราแวะดูเพื่อนๆ อ้าว พ่อใหญ่หนวดทำอะไรอะคะ
เราจะมาดูนะว่าทุเรียน ไอ้ทุเรียนนี้เรารู้เลยนะว่าเราจะทำการเก็บเกี่ยววันไหน เราจะทำการเก็บเกี่ยวประมาณวันที่ 20 เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2566 ไอ้การทำทุเรียนนี้ เราจะรู้เลยว่า เราจะเก็บเกี่ยววันไหน เราจะให้เขาออกดอกตอนไหน เรารู้นะ เรารู้หมดเลยนะ ไอ้ความสุกแก่เขาเท่าไหร่เท่าไหร่ พ่อใหญ่หนวดรู้นะ
รู้หมดเลย
รู้หมดนะเกี่ยวกับทุเรียนแต่ไอ้พ่อใหญ่หนวดไม่รู้เลยนี่
แล้วที่ไม่รู้
ไอ้สเนกแจ๊กนี่ ไอ้สเนกแจ๊กนี่ ไอ้เขาทำยังไงนี่ พ่อใหญ่หนวดกินมาหลายซองแล้วมันอร่อย มันอร่อย
พ่อใหญ่หนวดเป็นลูกค้าของเขาเลยเหรอ เห็นซื้อมาเต็มเลย
ก็ไม่รู้แต่เขาเรียกว่าลูกค้าอะไรไม่รู้ เขาเอามาขายเราก็ซื้อดิ ถ้าไม่ซื้อเขาคงไม่ให้เรากินฟรีหรอกมั้ง
มันอะไร หอมมันเหรอ มันเหมือนทุเรียนแล้วไหม
ไอ้สเนกแจ๊กนี่ เขาทำไม พ่อใหญ่หนวดไม่รู้นะ มาทำไมเขาทำออกมารสชาติมันถึงได้อร่อยทุกรสชาติ แล้วทำไมเขาทำไมไม่เอาทุเรียนพ่อใหญ่หนวดนี่ไปผสมกับถั่วลันเตาของเขาอ่ะ มันจะได้รสชาติที่มันดีขึ้นมา
ก็ล่ะ สเนกแจ๊กรสทุเรียนว่างั้นซะ
เออ สเนกแจ๊ก ถั่วลันเตาบวกกับทุเรียนไปงั้น ไอ้สเนกแจ๊ก
นี้เราก็เดินทางมาก็นานแล้วเพื่อน ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวก็เราจะไปต่อ ตอนนี้ก็เหนื่อย ขอพักแป๊บ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขากำลังเริ่มสุกใหม่ๆ มันก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับ แต่ช่วงเขาสุกออกมาพร้อมกันนี่ครับ สวนนี้เคยทำลายสถิติไว้ที่เกือบ 2 ตันนะครับ ต่อวันนะครับ ปีนี้บอกตรงๆว่ามีน้อยมากนะครับ สำหรับคลิปนี้แม่น้องไอติมจัดมาเลย บอกมาจะว่าอะไรก็ว่ามา
แม่น้องไอติมขอจบคลิปก่อนนะเพื่อนๆ จบก่อนจะจบคลิปก็ขอดื่มน้ำให้
น้ำอีหยังน่ะ
นี่ค่ะ
เนสท์เล่
ใช่ แบบเราเหนื่อยแล้วต้องเติมพลัง
บ่ ป๊าด ให้กินน้ำเนเด้อ อย่ากินหมดนะครับ ไอ้น้ำ
รสชาติของเขาทำไมมัน
น้ำรสชาตินี้มันอร่อยจัง
กินแล้วมีพลังขึ้นใหม่
เนสท์เล่เพียวไลท์ ให้พ่อใหญ่กินหนวดกินก่อนเบิ่งเบิ่ง
อ้าว
โอ้ย แต่มันมีแห้งหลาย
สำหรับคลิปนี้แม่น้องไอติมขอจบคลิปก่อนเด้อ จะไปต่อเพราะว่าเติมพลังแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ